อยากจะเรียน ว่า นั่งอยู่ที่นี่ สามสี่ วันในห้องประชุม แล้วตามพวกเราไปดูงานในที่ที่ดูงานทั้งสองที่เนี่ย พยายามลอบสังเกตแล้วก็ดูพวกเรานะคะเอ่ออย่างอย่างตั้งอกตั้งใจ ก็ก็ เป็นการประมวลภาพประมวลความรู้ประมวลข้อมูลที่ได้เห็นด้วยตัวเอง แล้วผ่านพวกพวกเราทุกคนเนี่ย ก็อยากจะเริ่มอย่างนี้ค่ะ อยากจะบอกว่าเอ่อ จริงๆหลายคนในที่นี้คือนักวิชาการวัฒนธรรมเนี่ยเราจะเจอกันก่อนในวันแรก เพราะฉะนั้นเราจะคุยกันว่าเอ๊ะทำไมเราต้องจัดงานแบบนี้นะคะ แต่ว่าท่านผู้นำทั้งหลายเนี่ยมาในวันถัดมาเนี่ยประเด็นตรงนี้อาจจะยังไม่ค่อยชัด เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะย้อนกลับไปนิดนึงว่างานอันนี้เกิดขึ้นเพราะเหตุใด นะคะ งานชิ้นนี้เนี่ยเป็นความคิดระหว่าง กระทรวงวัฒนธรรมและมหาวิทยาลัยมหิดล เราทั้งสองหน่วยเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ทำงานที่เกี่ยวเนื่องกับวัฒนธรรม เรามองเห็นเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆในสังคมบ้านเรา ในสังคม ทั้งทุกระดับนะคะ ตั้งแต่หมู่บ้านชุมชนไปถึงสังคมเมือง ประเทศ เรามีความเรามองวัฒนธรรมด้วยความ ด้วยความด้วยความหลายๆอย่างด้วยความรู้สึกหลายๆอย่าง ความรู้สึกหนึ่งก็คือความเป็นห่วง นะคะ ว่า ในขณะที่วัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆของสังคม แต่จริงๆเนี่ยวัฒนธรรมและว่าตัววัฒนธรรมเนี่ยเป็นทุนทางสังคมที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้สังคมอยู่ดีมีสุข หรือสังคมล่มสลาย เป็นได้หมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมเนี่ยเป็นตัว อยากใช้คำว่าเป็นรากรากแก้วของสังคม นะคะ แล้วสถานการณ์ของวัฒนธรรมในปัจจุบันเนี่ยมันมันมันมีความน่าเป็นห่วงหลายๆอย่าง พวกเราคุ้นชินกับคำว่าโลกาภิวัตน์ globalization ใช่ไหมคะ การโถมเข้ามาของข้อมูลข่าวสาร การที่เราใช้ใช้ไอ้โซเชียลมีเดียกันอย่างอย่างมหาศาลมโหฬาร วิถีชีวิตของเราถูกเปลี่ยนไปด้วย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 เทคโนโลยีนะคะ วิถีชีวิตของพวกเราของเด็กๆของบ้านเราถูกกระทบด้วย โทรทัศน์ ด้วยแต่จริงๆโทรทัศน์ยังปัจจุบันยังน้อยกว่าไอ้พวกพวกอินเทอร์เน็ตทั้งหลายนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะทำอย่างไรทำให้ วัฒนธรรมของเราเนี่ยอยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นอย่างมากมายได้อย่าง มั่นคงค่ะ และยังมีประโยชน์ยังมีคุณค่า เป็นทุนที่ที่สำคัญมากๆของสังคมเรานะคะผู้ที่เกี่ยวข้องกับงานวัฒนธรรมทั้งหลายนะคะควรจะมีโอกาสเข้ามาเสริม เสริมเสริมความรู้เสริมความคิดนะคะในการทำงานวัฒนธรรมใช้คำว่าขับเคลื่อน นะคะก็คือทำให้เกิด การเคลื่อนไหวนะคะทางด้านวัฒนธรรมในชุมชนของเราในสังคมของเราในลักษณะที่มีความสร้างสรรค์อันนี้อันนี้คือคือเรื่องหลักๆเลยที่ ที่ที่ทำงานมา สามสี่ วันนะคะก็คือเสริมสร้างความรู้เรื่องของการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์ เน้นคำว่าอย่างสร้างสรรค์ไม่ใช่อย่างธรรมดา นะคะให้กับผู้นำทุกท่านแล้วก็ให้กับนักวิชาการทุกท่านนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงก็คือว่างาน สามสี่ วันนี้ เป็น มีเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือว่าทำให้นักวิชาการวัฒนธรรมให้กระทรวงวัฒนธรรมได้ทำงาน อย่างใกล้ชิดกับท่านผู้นำ องค์กร ทั้งหลายผู้นำทั้งหลายนะคะให้ให้ให้ได้มีโอกาสทำงานร่วมกัน นักท่านนักวิชาการวัฒนธรรมได้มีโอกาส ทำงานในลักษณะ ดูแลนะคะให้การสนับสนุน ท่านผู้นำอาจจะไม่ทราบว่าวันแรกเนี่ยเราเจอกัน เฉพาะนักวิชาการวัฒนธรรมในช่วงเช้าถึงบ่ายเราคุยกันกับนักวิชาการวัฒนธรรมรู้สึกจะสิบ สิบแปดหรือไงสิบ สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดคนเราคุยกันแล้วเราก็คุยว่าเอ๊ะเราจะทำงานวัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์เนี่ยร่วมกับท่านผู้นำเนี่ยเราจะต้องทำตัวยังไงบ้างเราแอบคุยกันมาตั้งแต่วันแรกนะคะแล้วเราก็แอบคุยกันว่าเออวิธีการที่เราจะทำงานร่วมกันเนี่ยเราต้องทำยังไงนะคะเราต้องฟังเราต้องฟังให้เป็นนะคะเราต้องฟังอย่างเท่าเทียมอย่างให้เกียรติอย่างอะไรเนี่ยเราเราเราคุยกันวันแรกอย่างเข้มข้นพอสมควรเลยเพื่อว่าสามวันที่เหลือเนี่ยเมื่อนักวิชาการวัฒนธรรมเนี่ยทำงานกับท่านผู้นำเนี่ยจะได้มี มีวิธีการนะคะที่สามารถทำงานร่วมกันได้และเราคิดว่า สามสี่ วันนี้เป็นโอกาสที่ทำให้ทั้งสองท่านทั้งผู้นำและทั้งนักวิชาการวัฒนธรรม ได้มีโอกาส ฝึกนะคะ นะคะว่าทำงานร่วมกันได้แล้วก็ทำให้งานการขับเคลื่อนวัฒนธรรมเนี่ยมันเข้มแข็งขึ้นนะคะมันมีมันมีความชัดเจนขึ้น เราใช้วิธีการแลกเปลี่ยนความคิดและประสบการณ์ นะคะเราฝึกปฏิบัติ แล้วเราก็เรียนรู้จากการดูงาน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากระบวนการทั้งหมดที่เราใช้ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นะคะเวลาเราทำเรื่องสินทรัพย์ ทางวัฒนธรรม นะคะเราคิด เราเขียน เราแปะ แต่เราประมวลว่าในที่สุดกิจกรรมอันนั้นเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าสินทรัพย์ คืออะไรเอ่อเป็นยังไงอะไรเนี่ยนะแต่พวกเราจากกิจกรรมนั้นพวกเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ว่า คำว่าสินทรัพย์ทางวัฒนธรรม เมื่อคิดแล้วมันออกมาเป็นหมวดหมวดยังไงได้บ้างนะคะ มีอะไรอยู่บ้างแล้วในความที่เรามีเนี่ยถ้าเรามาจัดหมวดหมู่แล้วมันสามารถจดจัดหมวดหมู่ได้นะเรื่องคนเรื่ององค์กรเรื่องโครงสร้างเรื่องอะไรเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้น วิธีการเรียนรู้เราจึงใช้วิธีการแบบนี้นะคะก็ก็อันนี้อันนี้เรียนให้พวกเราได้รับทราบว่าอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำรูปแบบวิธีการแบบนี้นะคะ ทีนี้เข้าเรื่องอะค่ะ เข้าเรื่องว่า สามสี่ วันที่ผ่านมานะคะโจทย์ของเราคือ การเรียนรู้เรื่อง การมาร่วมกันเรียนรู้ใช้คำว่าร่วมกันเรียนรู้นะคะ การขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรม อย่างสร้างสรรค์ตัวที่สองสู่ประชาคมอาเซียนตัวที่สาม งานนี้ยากนะคะ วันที่คุยกับอาจารย์กับคุณอโนไทยซึ่งมาจากไทย พี บี เอส เนี่ย ก็ยังบอกว่างานนี้ยาก เพราะว่าไม่ใช่ขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมธรรมดาแต่ขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์แล้วมีอีกคำหนึ่งด้วยสู่อาเซียน เพราะนั้นมันมีอะไรที่ซ้อนกันอยู่ในเนื้องานเนี่ยมากนะคะทำอย่างไรให้ทำให้พวกเราถึง ได้ข้อมูลจนถึงบรรลุในสามคำนี้ให้ได้นะคะ ในเวลาอันอันอันสั้นจริงๆสั้นนะคะสามวันให้ได้ทั้งสามเรื่องเนี่ยค่อนข้างสั้น แต่เมื่อประมวลมาแล้วประมวลเอ่อ ไม่ว่าจะเป็นจากกิจกรรมที่พวกเราทำจากการดูงานจากการฟังวิทยากรอะไรทั้งหลายเนี่ย ทุกคนจะพูดและให้ความสำคัญกับ อันที่หนึ่งเลยคืออันที่เป็นเรื่องของการต้องต้องสำรวจตัวเองเรารู้เราว่าเรามีอะไรอยู่บ้าง แค่นั้นไม่พอ รู้ว่าเป็นอย่างไรไม่พอวิเคราะห์ให้ได้ว่า สิ่งที่สิ่งที่เรามีอยู่มันจะเป็นสินทรัพย์ได้อย่างไร อันที่สองเมื่อรู้เราแล้วต้องเข้าใจเขา คำว่าเขาในที่นี้เนี่ย ก็แล้วแต่ว่างานของเราจะเข้าไปเกี่ยวในระดับไหน แต่งานนี้โจทย์คืออาเซียน เพราะฉะนั้น รู้เขาในที่นี้ในงานนี้จึงเน้นไปที่อาเซียน ความเคลื่อนไหวทางด้านวัฒนธรรมในประชาคมอาเซียนเนี่ย มันไม่ง่าย เพราะต่างคนต่างมี ความเด่นนะคะมีมีความเป็นตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นการตกลงที่จะหาอัตลักษณ์ร่วมเนี่ยมันไม่ง่าย แต่ ในที่สุดก็สามารถตกลงกันได้ว่าโอเคแตกต่างหลากหลาย อันนั้นแหละค่ะคืออัตลักษณ์ร่วมคือความแตกต่างหลากหลายแต่เราสามารถ ใช้วัฒนธรรมนั้นเคลื่อนที่ไปด้วยกันได้ สิ่งเหล่านี้คือข้อมูลที่เราจำเป็นต้องรู้นะคะ ถ้าเราคิดว่าเราจะขยับงานของเราไปสู่อาเซียน เราต้องรู้เท่าทัน รู้ถึงความเป็นไป รู้ถึงสิ่งที่จะกระทบต่อการขับเคลื่อนที่เรากำลังจะทำ อโนไทยพูดไว้นิดนึงซึ่งชอบมากก็คือเรื่องของ เอ่อ ใช้คำว่ารู้เพื่อตระหนัก แต่อย่าตระหนก คิดว่าหลายคนนะคะ ไม่จำเป็นที่อยู่ในห้องนี้ แต่หลายคนในทั่วไปเนี่ยกำลังงงกับเรื่องอาเซียนมากๆ คือข้อมูลมันไหลหลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะมาก แล้วบางทีมันมันสเปะสปะไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราตั้งหลักดีๆว่าข้อมูลที่เกี่ยวกับอาเซียนแล้วเป็นประโยชน์กับเราเชื่อมโยงกับเราได้ เราหยิบจับตรงนั้นมาเรามานั่งดูแล้วดูอย่างชัดเจน แล้วก็หยิบมาใช้ เพราะนั้นข้อมูลเยอะนะคะ อย่าหลงข้อมูล แล้วเราตระหนักถึงข้อมูลถึงความสำคัญของสิ่งที่เราจะต้องรู้เท่านั้นเองนะคะ ก็จะไม่ยากเย็นอะไรนะคะ ทีนี้อันหนึ่งที่ที่เราเราคิดว่าเป็นเป็นประเด็นสำคัญมากๆของการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์ก็คืออันนี้ค่ะ เราจะต้องพิจารณาคัดเลือกวัฒนธรรม ซึ่งเมื่อกี้เราฝึกฝึกสุดท้ายเนี่ยก็คือตอบตรงนี้ได้เลย เราเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เลยได้เลยว่าการทำวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องทำทุกเรื่อง อย่าลืมว่าเน้นย้ำว่าคำสำคัญคืออยู่ที่ว่าวัฒนธรรมนั้นๆที่เราจะขับเคลื่อนอย่างสร้างสรรค์จะต้องเป็นวัฒนธรรมที่มีอยู่ในชุมชนของเรา เป็นเรื่องของเรา เป็นเนื้อแท้ ใช้คำว่าเนื้อแท้ของเรา เราไม่สามารถทำโฮมสเตย์หรือเราไม่สามารถทำการท่องเที่ยวเหมือนคนอื่นได้ก็ไม่เป็นไร เพราะอันนั้นไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่ใช่เนื้อแท้ของเรา เราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คือไม่ต้องทำเหมือนคนอื่นก็ได้ แต่ทำในสิ่งที่เป็นเรานะคะ เริ่มจากเราเป็นเนื้อแท้ของเรา เป็นของเรา แล้วมีเรามีความโดดเด่น มีความเฉพาะไม่เหมือนใครนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งจุดเริ่มต้นของความคิดสร้างสรรค์เลยนะคะ ไม่ต้องทำทุกเรื่องนะคะ ทีนี้เวลาทำเรื่องของว่าการขับเคลื่อนวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์ พอในช่วงของการวางแผน คือหลังจากที่เราคัดเลือกได้แล้วว่าเราน่าจะทำว่าทำตัวไหนนะคะ ถึงจะสามารถขับเคลื่อนอย่างสร้างสรรค์ได้ อย่างสร้างสรรค์ได้ เรามีทุนมากพอที่จะทำนะคะ เรามีโอกาส เราทบทวนแล้วว่า เออ สิ่งที่เป็นตัวเราทำได้ เรามีศักยภาพที่จะทำได้ สังคมข้างนอกเปิดนะคะ อาเซียนเปิด อะไรอย่างเงี้ย เราเริ่มวางแผน เพราะฉะนั้นการวางแผนเนี่ย มันอาจจะมีคือพวกเราพวกเราพวกท่านในที่นี้ชำนาญเรื่องการวางแผนอยู่แล้ว เพราะนั้นจะพูดไม่ได้พูดเรื่องของการวางแผนแบบเป็นรูปแบบกระบวนการวางแผนนะคะแต่จะพูดยกประเด็นขึ้นมาเลย อย่างเช่นเป้าหมายของการวางแผน เป้าหมายของการขับเคลื่อนงาน วางแผนต้องมีเป้าหมายถูกไหมฮะเป้าหมายของการขับเคลื่อนงาน วัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์อันนี้เราเป้าหมายของเราคืออะไร อันนี้ต้องชัดเลยนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ดีใจมากๆ คือหลังจากที่ฟัง ห้า เคสเมื่อกี้แล้วเนี่ย เป้าหมายของการขับเคลื่อนงานของพวกเราเนี่ย อย่างที่อาจารย์แห้งสรุปเลยค่ะ ว่าพวกเรามองคุณค่าของวัฒนธรรมในลักษณะใช้เพื่อเพื่อสังคมเพื่อชุมชน เพื่อประโยชน์สุข เพื่อความสุขนะคะ เพื่ออยู่ดีมีสุขมากกว่าการสร้างรายได้นะคะ คือเป้าหมายของการขับเคลื่อนงานเนี่ยมีอยู่สองขีด ในเฟรมนี้มีอยู่สองขีด ขีดแรกคือเพื่อความอยู่ดีมีสุข ขีดที่สองคือนำวัฒนธรรมมา มาไม่อยากใช้คำว่าสินค้า แต่มาทำให้มันเป็นอะไรที่ขายได้ เพื่อเพิ่มรายได้ เพื่อสร้างรายได้นะคะ ซึ่งไอ้ไอ้ขีดที่สองเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ทำได้นะคะ แต่ต้องอยู่บนความพอดี ทีนี้วิธีการ วิธีการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์ วิธีการนะคะเอ่อแน่นอนคำว่าสร้างสรรค์เป็นตัวบังคับ เป็นเงื่อนบังคับที่ทำให้เราไม่สามารถทำงานวัฒนธรรมขับเคลื่อนวัฒนธรรมแบบเดิมๆได้ แต่จะต้องมีอะไรที่แปลกใหม่นะคะ เพิ่มคุณค่า เพิ่มมูลค่า มีคำเหล่านี้อยู่นะคะ เพิ่มคุณค่า เพิ่มมูลค่า ซึ่งตรงนี้ในวงธุรกิจเนี่ยเขาทำกันอย่างเชี่ยวชาญชำนาญโชกโชนมาก แต่พวกเราในเชิงวัฒนธรรมเนี่ยเราอาจจะคิดตรงนี้ไม่ค่อยออกนะคะ เขาสามารถเพิ่มอาจารย์โสภาให้มุมนี้ตั้งแต่วันแรกเลย เขาสามารถเพิ่มคุณค่าและมูลค่าให้กับกาแฟธรรมดาธรรมดา จากต้นทุนไม่กี่บาทให้เป็นร้อยบาทสองร้อยบาทได้ เพียงแต่ทำให้เห็นว่าถ้ากินกาแฟยี่ห้อนี้แล้วทันสมัยแล้วเท่แล้วนู่นนี่นะคะ อันนี้คือการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวตัวสินค้านะคะ แต่เราทำตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นเราไม่ชำนาญมากมายเหมือนกับฝ่ายธุรกิจ แต่เราถึงเวลาที่ต้องทำนะคะ เพราะเรากำลังทำเรื่องของการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นการคิดเชิงนี้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีการปรับวัฒนธรรมบ้างนะคะ ปรับลักษณะปรับรูปแบบ เราจะต้องปรับตัวพูดง่ายๆ พวกเราจะต้องปรับตัวนะคะ แต่มันมีข้อคำนึงอยู่เล็กน้อยว่า เวลาเราทำเรื่องงานวัฒนธรรมขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์ ขอให้คำนึงว่าการปรับนั้นต้องไม่กระทบ ความเป็นแก่นแท้ของวัฒนธรรม เอ่อ เราไม่สามารถทำงานคนเดียว ผู้นำไม่สามารถทำงานคนเดียว ชุมชนอาจจะไม่สามารถทำงานภายในชุมชน ลำพังชุมชนเท่านั้น แต่ จะต้องอาศัยการต่อเติม การเพิ่มเติม การเสริมกันนะคะ ในชุมชนเอง หรือภายนอกชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ มหาวิทยาลัยดึงเข้ามาช่วยละค่ะนะคะ มา เอ่อ หรือสื่อมวลชนดึงเข้ามาใช้เลยนะคะ แหล่งทุนทั้งหลาย แล้วในขณะนี้เราเกิดเครือข่ายกันเองภายในอบต.ด้วยกันเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเสริมเติมทำให้การขับเคลื่อนงานเนี่ยเป็นไปอย่าง อย่างสนุกมากขึ้น เกิดผลมากขึ้น และมีพลังมากขึ้นนะคะ ก็คิดว่า อันนี้เป็น เป็นข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งในการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรม เอ่อ เชิงสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็อาจารย์แท่งได้ให้ตรงนี้ไว้ด้วยว่าอย่าลืมเวลาเราวางวางแผนเนี่ย วางเสร็จแล้วอย่าลืมประเมินความสำเร็จด้วยนะคะ ว่าโอกาสของความสำเร็จตรงนั้นน่ะ จะเกิดขึ้นไหม เวลาทำงานเชิงวัฒนธรรม วัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์นั้น สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าการรับรู้อย่างกว้างขวาง เป็นที่รับรู้กัน ถ้างานขอบเขตของงานวัฒนธรรมนั้นอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้าน อย่าลืมให้ชาวบ้าน ให้ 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 ให้พี่น้องเราใน ในหมู่บ้าน ในชุมชน ในตำบล ในอำเภอ ในจังหวัด รับรู้เรื่องของเราด้วย ถ้าเป็นสังคมประเทศสังคมใหญ่ อย่าลืมใช้สื่อมวลชน อย่าลืมใช้โซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์นะคะ โซเชียลมีเดียไม่ใช่เป็น เป็นเครื่องมือที่เป็นโทษนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นเพียงเครื่องมือที่เราจะหยิบมาใช้ จะทำให้เกิดประโยชน์ก็ได้ นะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยทำงานแล้วอย่าลืมประเมินผลนะคะ เงื่อนไขสำคัญของการทำงาน นะคะ เงื่อนไขหรือหลักการสำคัญที่สุดที่สุดของการทำงานนี้ก็คือการมีส่วนร่วม ของชุมชนนะคะ โดยเฉพาะของชุมชนนะคะ การมีส่วนร่วมของชุมชนในทุกขั้นตอนของการทำงาน ตั้งแต่การคิดการสำรวจ การมีข้อมูล การร่วมวางแผน การลงมือทำงาน การประเมินผลทุกอย่างขอให้ชุมชนได้มีส่วนร่วม เพราะนั่นคือปัจจัยแห่งความสำเร็จค่ะ นะคะ อยากจะเรียนว่า ทีมงานของพวกของพวกเรานะคะ โดยเฉพาะทีมงานที่มาจากมหาวิทยาลัยมหิดล เรา เราเตรียมงานนี้มา มานานพอสมควรนะคะ เราตั้งใจทำงานนี้อย่างมากๆ แล้วเราถือว่าโจทย์นี้เนี่ยไม่ง่าย เรา เราออกแบบงานนี้อย่าง อย่าง เอ่อ คิดกันหลายตลบมากๆนะคะ เอ่อ ทีมงานเรามีความตั้งใจตั้งแต่เตรียมงานจนกระทั่งมาถึง สามสี่ วันที่ผ่านมา พยายามทำให้พวกเราพวกท่าน ได้รับประโยชน์จากการอบรมนี้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นหวังว่าพวกเราทุกคนที่นี้ จะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่อย่างที่เราคาดหวังนะคะ ทีมงานของเราเนี่ย มีอาจารย์สวภาซึ่งนั่งอยู่ข้างหลัง อาจารย์สวภาตัวเล็กที่สุดเนี่ยนะคะ เป็นผู้ เป็นผู้ เอ่อ เป็นหัวหน้า เป็นหัวหน้าเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์โสภาจะเป็นคนที่ดูแล เนื้องานดูแลการจัดการทั้งหมดเลยของโครงการนี้นะคะ มีอาจารย์อาจารย์แท่งอาจารย์ชิชยานะคะ มีอาจารย์วีระนันท์หรืออาจารย์ปัวนะคะ อาจารย์วาทิตนะคะ คอยกำกับเนื้อหาคอยกำกับกระบวนการทั้งหมด มีน้องๆนะคะ น้อง ยุ้ย ถนอมศรีนะคะ น้อง น้องปองนะคะ แล้วก็หมูอีกคนหนึ่งน้องหมู ซึ่งไม่ค่อยอยู่ในห้อง เพราะว่าคอยวิ่งอยู่ข้างนอกนะคะ ประสานงานอยู่ข้างนอก แล้วก็น้องเอนะคะ ซึ่งเป็นทั้ง ทั้งมือกล้องนะคะ แล้วก็สร้างสีสันด้วยเสียงเพลงนะคะ ก็พวกเราทีมงานเรามีความตั้งใจจริงๆนะคะ ที่จะทำให้งานนี้สำเร็จด้วยดีนะคะ สุดท้ายเลยเนี่ยต้องขอขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณ หลายๆคนหลายๆฝ่ายนะคะ ที่ต้องขอบคุณอย่างชัดเจนมากๆ คือ ขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรม นะคะ ขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรม ขอบคุณ พวกเราที่นั่งอยู่ในในที่นี้นะคะ ขอบคุณนักวิชาการวัฒนธรรม ขอบคุณท่านผู้นำทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่มาร่วมกัน ทำให้งานนี้เกิดขึ้นนะคะ เดินไปได้ แล้วก็เกิดผลอย่างน้อยๆจากการประเมินผลของนี้ เป็นการจริงๆงานนี้เป็นการสร้างสรรค์ สร้างสรรค์นะคะ สร้างสรรค์งานวัฒนธรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้เกิดประโยชน์กับ ชุมชน กับผู้คนกับสังคมกับประเทศไทยของเรา ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ